Library ช่วยให้คุณดูไฟล์ประเภทเดียวกันได้จากที่เดียว ไม่ว่าไฟล์จริงจะเก็บอยู่ที่ใดก็ตาม สมมุติว่าคุณมีรูปครอบครัวอยู่ในเครื่อง และอยู่ใน external hard drive ด้วย เพียงแค่เพิ่ม hard drive นั้นลงใน Library รูปภาพ คุณก็สามารถเรียกดูและค้นหารูปทั้งหมดนี้ได้ในทันที คุณสามารถหารูปลูกสุนัขของคุณได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่ารูปนั้นอยู่ไหน Windows 7 มาพร้อมกับ 4 Library ได้แก่ เอกสาร ดนตรี รูปภาพ และวิดีโอ แต่คุณสามารถสร้าง Library ของคุณเองได้ไม่ยาก โดยคลิกเพียงไม่กี่ครั้ง Library อีกหนึ่งวิธีที่ Windows 7 ช่วยให้คุณใช้งาน PC ได้เร็วและง่ายยิ่งขึ้น